สวัสดีครับ พบกับนายอาร์มอีกแล้วนะครับ จากช่องทำไปทั่วออนทัวร์เกษตรไทยนะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้นะครับ ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของลักษณะและสายพันธุ์วัวนะครับ ที่นิยมนำมาเป็นพ่อพันธุ์ในบ้านเรานะฮะ เดี๋ยวลองไปติดตามรับชมครับ ว่าจะมีสายพันธุ์ไหนกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะยกมาสามสายพันธุ์นะครับ ลองไปติดตามรับชมครับ เรามาดูตัวแรกกันเลยนะฮะ วัวพันธุ์อเมริกันบรามันนะครับ เดิมทีแล้วเนี่ยต้นกำเนิดอยู่ในประเทศอินเดียนะครับ แต่ว่านำไปปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์ในสหรัฐอเมริกานะฮะ มาดูลักษณะทั่วไปของวัวอเมริกันบรามันนะครับ คือลำตัวกลมนะครับ ขนเรียบมัน หน้าผากหนานะครับ จมูกกีบเท้า ฟู่หางมีสีดำนะครับ เหนียงคอยานนะฮะ ตะโหนกข้างหลังใหญ่นะครับ หูค่อนข้างยาวและกว้างบานปลายนะครับ น้ำหนักตัวผู้จะอยู่ที่ เจ็ดร้อย กิโลกรัมถึง หนึ่งพัน กิโลกรัมนะครับ ส่วนเพศเมียอยู่ที่ สี่ร้อย กิโลกรัมถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ น้ำหนักที่กล่าวมานี้คือวัวที่โตเต็มวัยนะครับ ลักษณะเด่นทางธรรมชาตินะครับ คือทนร้อน ทนชื้น และทนแมลงนะฮะ ซึ่งในประเทศไทยเองนะครับ ก็นิยมนำมาเป็นพ่อพันธุ์วัวลูกผสมนะครับ ซึ่งให้เนื้อได้ดีไม่แพ้วัวพันธุ์ในทวีปยุโรปนะครับ ต่อไปเรามาดูวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลกันบ้างนะฮะ ต้นกำเนิดมาจากอินเดียเหมือนวัวพันธุ์อเมริกันบรามันนะครับ แต่ว่ามีการปรับปรุงและพัฒนาสายพันธุ์มาจากประเทศบราซิลนะครับ ลักษณะของวัวฮินดูบราซิลนะฮะ มีสีขาวออกเทาๆเกือบดำนะครับ หรือมีสีแดง ลำตัวแคบกว่าวัวพันธุ์อเมริกันบรามันนะครับ ลักษณะที่เราเห็นได้ชัดคือหน้าผากโหนกกว้างค่อนข้างยาวนะฮะ ขนาดหูกว้างบานกลางนะฮะ และห้อยลงมายาวนะฮะ ซึ่งลักษณะเด่นอีกอย่างหนึ่งคือปลายหูจะบิดนะครับ ซึ่งวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลเนี่ยจะมีตะโหนกขนาดใหญ่นะฮะ ผิวหนังและเหนียงยานนะฮะ เป็นโคที่มีขนาดใหญ่ฮะ และค่อนข้างสูง ส่วนบริเวณขานะครับ จะยาวกว่าพันธุ์อเมริกันบรามันเล็กน้อยนะฮะ จะเห็นได้ชัดเมื่อเทียบกับวัวพันธุ์อเมริกันบรามันนะครับ ซึ่งวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลนะฮะ ตัวผู้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะครับ ส่วนตัวเมียน้ำหนักจะอยู่ที่ หกร้อย ถึง เจ็ดร้อย กิโลกรัมนะครับ ซึ่งเป็นลักษณะของวัวที่โตเต็มวัยนะฮะ ส่วนจุดเด่นในทางธรรมชาตินะครับ วัวพันธุ์ฮินดูบราซิลเนี่ยจะทนร้อน ทนโรค และทนต่อแมลงนะฮะ เรามาดูจุดด้อยของวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลกันบ้างนะครับ ซึ่งวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลเนี่ยจะมีลักษณะค่อนข้างใหญ่นะครับ จึงสร้างกล้ามเนื้อได้ช้านะฮะ จึงไม่เหมาะที่จะนำไปเป็นวัวเนื้อนะครับ แต่ส่วนมากจะนำไปผสมพันธุ์กับวัวสายพันธุ์อื่นแทนนะครับ เพื่อจะให้ได้ผลผลิตตามที่เกษตรกรผู้เลี้ยงวัวต้องการนะฮะ เพราะเป็นวัวที่มีลักษณะสายพันธุ์ที่สูงใหญ่นะครับ เรามาต่อกันที่อีกหนึ่งสายพันธุ์นะครับ นั่นคือสายพันธุ์ชาโลเล่นะฮะ วัวพันธุ์ชาโลเล่เนี่ยมีถิ่นกำเนิดอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะฮะ ซึ่งมีลักษณะจะมีสีขาวถึงครีมนะฮะ มีผิวแดงรอบจมูก ตาและใต้ท้องนะฮะ รูปร่างนะฮะ รูปร่างเพรียวนะฮะ ซึ่งจะเห็นกล้ามเนื้อได้ชัดนะครับ คอสั้น หูสั้นนะครับ ซึ่งวัวพันธุ์ชาโลเล่เนี่ยจะมีลักษณะไม่เหมือนวัวพันธุ์อเมริกันบรามันหรือว่าวัวพันธุ์ฮินดูบราซิลนะฮะ แต่ก็จัดว่าเป็นวัวเนื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดพันธุ์หนึ่งเลยนะฮะ เรามาดูน้ำหนักตัวของวัวพันธุ์ชาโลเล่กันบ้างนะฮะ ตัวผู้โตเต็มวัยจะมีขนาดน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมนะฮะ ส่วนตัวเมียนะครับ โตเต็มวัยจะมีขนาดน้ำหนักอยู่ที่ แปดร้อย ถึง แปดร้อยห้าสิบ กิโลกรัมนะครับ ซึ่งที่ประเทศไทยเรานะครับ จะเลี้ยงวัวพันธุ์ชาโลเล่ในแบบลูกผสมนะครับ เพราะว่าวัวพันธุ์ชาโลเล่แท้จะไม่ทนต่อสภาพอากาศที่บ้านเรานะฮะ แล้วก็ไม่เหมาะกับผสมวัวขนาดเล็กนะครับ เพราะจะทำให้คลอดยากนะฮะ เพราะว่าลูกวัวพันธุ์ชาโลเล่แรกเกิดเนี่ยจะมีน้ำหนักสูงถึง สี่สิบห้า กิโลกรัมเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวลักษณะและสายพันธุ์วัวที่ผมได้มานำเสนอในวันนี้นะฮะ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอหน้าผมมีเรื่องราวใหม่ๆทางการเกษตรมาแนะนำให้กับเพื่อนๆเกษตรกรมือใหม่ได้รับชมกันอีกนะครับ เดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ